สวัสดีค่ะวันนี้ เอ้ยลืมสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องน้ำฟ้ากันอีกแล้วนะคะวันนี้น้องน้ำฟ้านะคะจะมาแกล้งคนกันค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้พบกันมานานนะคะเนื่องจากการบ้านเยอะนะคะท่วมเป็นภูเขาเลยค่ะแล้วก็สอบนะคะ ก็คือน้องน้ำฟ้านะคะหยุดเรียนนะคะคือตอนนี้หยุดหลายวันมาก เลยเวลาว่างตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องน้ำฟ้าจะพยายามอัดคลิปให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาโทรแกล้งคนกันเลยค่ะคนนี้นะคะชื่ออ้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะรับหรือไม่นะคะ โทรกันเลย รอแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ใช่คุณอ้ำหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เอ่ม คุณอ้ำใช่เพื่อน น้ำฟ้าหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
ใช่เพื่อนน้ำฟ้าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะน้องฟ้า
และรู้ไหมคะว่าคนที่คุยอยู่นี่เป็นใครคะ
น้องฟ้าค่ะ
รู้ได้ไงคะ
คือจำเสียงมันได้
อ๋อ โอเคนะคะ คือว่านี่นะคะเขารู้แล้วว่าเป็นเรานะคะคุณอ้ามีอะไรจะบอกช่อง Channel หน่อยไหมคะ
เรื่องอะไรเนี่ยไอ้ฟ้า
<laughs> มีการรู้อีก
ว่างใช่ไหม
อย่าเพิ่งวางนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฟ้าทำคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูกันดีกว่าว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อนะคะบ๊ายบาย